เบิดแล้วเถียงหน้าน่ะบ่มีความนั่งแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวย มุงหลังคาก็แล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่นบ่จ๊ะ
ทะลุมีดเลยบ่
ย่านอยู่โอ้ยมีไทยใช่ไหมฮะ
บ่ได้ทะลุขนาดน่ะ
บ่ตีมันบ่ได้ฮอด
ถอดทีละอัน
เออเอาเธอมาก่อนก็มาดิกูได้เธอได้ก็มาน่ะ
เด้แม่มา
เออมา
เฮ้อมาห้องพ่อนี่แม่น่ะ
มาเลยนะ
พ่ออันนี้น่ะพ่อ มาพี่หนามาหาแม่เพิ่นว่าพ่อมาหามันนี่น่ะ
มึงสิห้องอ้ายบ่ ไปใส่กระตุกกระซ้ำไปแซงไปไปเจอนา
กำลังต้มมาม่า
เจอนามากินข้าว
ไปเก็บเอาบักพริก
เฮาแล้วบ่ได้ได้
ไปเก็บอะไรเนย
แล้วแต่เช้าบ่ได้เถิดน่ะ
ใส่ไปเก็บติ
เก็บ
ผิดดิบอยากเก็บเอากัดกะปี
อะไรจ้าเพื่อนเมื่อไหร่เนี่ย
ห้องไผ
ยะยะยะ
แล้ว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  ช่วยแล้วแล้ว ไปไถนาอีกคนนี้พี่น้องเอ้ย
มาเขาใช้ดีเพราะว่าน้องแล้วกินต้มมาม่า
อ้าวเฮ็ดปวกแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าปัญหาว่าเฮาสิได้
ป้าลูก
สิได้กินบ่
เดี๋ยวแม่มา
จานก็ย้ายมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้จานดาวเทียมเฮาก็ย้ายมาอยู่พี่อยู่ ตะกี้อยู่ในนี่เราย้ายมาวานนี่พี่น้อง มุงหลังคาเรียบร้อย
เนี่ยนะเช็ดไปที่กาย ขาทนแดดจนหนาขาวฝาพุ่นแหละ
มันก็ อดเอาโอ้ยมันพิสูจน์คนเนาะ
พิสูจน์แนวนี้
ห่วยพิสูจน์ว่าสิดุสำได้อันแดดๆก็สิดุล้างถ้วยสำได้ บัดนี้สิดุล้างถ้วยบ่บาดนี่เนยสิดุบ่ล้างถ้วยน่ะเนย แดดก็บ่ได้ให้ถืกได้บัดนี้ฝนก็บ่ได้ให้ถืก
อ้าวเขาไปหลอนซ้ำมาลอนไปลูกสะใภ้เด้อ
ใครแน่เลยพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ คือสิบ่ถืกดอก
โอ้ยคนนั่งตักอ้ายโอ้ยไปสั่งแท้
เบ้ยแปะ
กิน
ข้าวสุกไปไว้
ยังก็กินครับนางตะกาย
อย่าบายบักพริก
ตั้งนี่กระเป๋าซุกไปไว้บอกหมอมาม่าไปเลย เดี๋ยวกินเบิดยังไม่เท่ากินไว้มันก็ลายต้น
โอ้ยจะกิน เอ้ย
ยังก็มาย่านบ่ทันมักพริกซะบ่
ยังบ่ทันพริก ยุกไปไว้แน่ ยังบ่ทันเพชร
มันเผ็ดเยอะ
ไม่แห้งแบบจะออกมา
มาม่านะ
มา
หรือว่า
ให้น้อยหนึงใส่ดอกใส่อีกจักแผ่นสองแผ่นก็โอเคแล้วแหละ
ถ้ามีใหม่นะ
อืม
ซื้อเอาใหม่ที่ใหม่
ซื้อก็มันกระเทินเนาะดับเส้นหนึ่ง
เอาแบบนี้บ่ใช่ปะ
ตอนนี้ก็ไปซะก่อน นี่ก็บ่ถูกแล้วนี่ก็ได้
อ่ะเด้อ จะว่ากัน
ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วแหละบ่ได้คิดว่ามันสิออกมาแบบนี้ซ้ำมันสิออกมาแบบใดบ่รู้คือกันว่าแล้ว
เฮ็ดสับออกนี่เนาะ
เอ้ยเอ้ย
โอเคอยู่พี่น้อง
กินน้ำนั่นเจ้าเลย กินบ่เขาไม่น้ำก็มีลายอยู่คือว่า
ไป หากินข้าวไปได้สุก
ก็บ่ไหวเนาะหามจนว่ากระดูกพลอยแนวนี้
ก็หมักอย่างนี้ โอ้ยทางนั้นน้ำเต็มถ้วย
เอาแต่สิเห็ดเนาะ
ไปมาเบิ่งดูทางนี้นะ
กินเลยเห็ดแล้วเห็ดแล้วโหดแล้วมาเลยมาแล้วผม
เมื่อแล้วสุดนั้นเนยอันเอาหาเขาตู้เย็นเลย
น้ำมันใส่ลายพูด
ตู้นี้ ใส่สั้นได้
ฉันจากไปลืมเดี๋ยวมัน
โอ้โกโต
สูตรใหม่
เอาตูดไปเนี่ยตูดไปเนี่ย
ตู้ไหนเพิ่นแหน่ตู้ไหนเพิ่นแหน่เพิ่นจะเข้าวงนำ
โอ้ไม่เอาอีกที่กินข้าว
บ่เฮ็ดสับออก
ห่วยเฮา
ป๊าแต่บักพริกไปเฒ่าขายขาดพี่น้องเอ้ย
กินยังแล้วกินหน้าครับ กินยังกับบ่แล้วเขา
ป๊าดซาสิกินให้เบิ่งเบิดเด้อบัดเดียวเลยเด้อเบิดบัดเดียวเลยนะแต่ถ้า
เบิ่ง
โอ้ยเก็บได้บ่เบิดบัดเดียว เดี๋ยวเนยสิเฮ็ดให้เบิ่งเบิดบัดเดียวน่ะ
เอ้ยนางตักอ้ายคือขนาด
สบายดีป่าลุง
อ้ายได้สิชุดได้ลูก
เป็นผู้
ใส่ตู้เย็นสั่งตัวนี้
โอ้บ่มีกระยามันบ่มีกระยามัน
ไปมีก็บ่กินมันเลย
มากินข้าว
เฮ้ยกิน
ตั้งไว้
บักพริกอะ
คุณตั้ง
พริกเอหลี
มา
ถ้าพาจากเบิ่งก็เบิ่ง
ไปที่เนาะ ตั้งแต่มาเดียวนึง
สบายดี
คนยาก
พี่น้อง น้ำนางตั้งเอื้อยบ่ลูกนางตั้งอ้ายบ่
เดี๋ยว
เด้อแม่ขนุนเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มาเลยสิเด้อ แซ่บบ่
มันก็จะกินทอดไข่คือว่าแล้วบักน้อย
ของเฮาใส่ห่อเดียวหนึ่งเลย
เรื่องปลา
มาให้แม่มา มาแม่มาแม่แล้วเอาขอบใจเด้อขอบใจเด้ออ้ายเด้อ สบายดีปะลุงเลยกว่า สบายดี สบายดี อย่างนะครับก็ยังหูจักท่วม
นี่
กินบ่กินบ่มาก่อนบ่
ทุกเลยได้สบายดีได้ทุกเลย
ข้าวสบาย
เฮาก็สบายแหละ ไปป่าลุง
ทางไหนรถไทยขึ้นแล้วผม ติดกัน ขึ้นแล้วค่ะโอ้โหแล้วลืมฟัง
แล้วก็จะสิบานเนาะเทิงพุ่น ก็จะตามคือเก่า
บ่ไหวเลย
แม่งนู้นบ่
ตัวนี้กินได้เป็นสิบแผ่น
มันเทศเลยมั้งเนี่ย
กินเลยกินตัวอะไรก็กิน
เฮ็ดบ่
ยังจิจาดจิจาดเหรอ
เฮ็ดมาพริกเลย มาพริกไม่เท่าเด้อมันมาพริกผู้อื่นเด้อ
เสียงไป โอ้ตัวใจแซ่บแห้งที่ถูก
มาพริกไม่เท่า
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
หนูทำให้
เออ
ข้าวปั้นหนึ่งนิด ยกไปผู้รถก็ได้ เอาไปเบิดจิ๊บนี่
ถามก็บอกเขาว่ามันเทศ
บ่ยบ่ได้เพ
โอ้ยก็ห่วงพริกไม่เท่าขวดมาหล่นยังพริกยังเฮ็ดแล้ว
เกิดมาแล้วเพชรโลดนะ อยู่ได้ดอกกันยังเพชร
น้ำพืชมาประกันยังวะ ทางกับเพชรอยู่บอกพริกเพชรก็ว่า
สบายดีน้องมาเด้อ
โอ้ยน้ำกินหมดมาคือ
ป่นปลาดุกนาเนาะ
ยังจุ่มร้านซ้ำ
ป้ามือนึงจะปกติ
โดดเลยนะ
ยังไปต้มกินมาเบิดขึ้นอยู่แล้วนะหมอ มันจะอุ่น
จูบไปรถกับมีทางนั้นนะ
มันกินบ่ได้แล้วก็ เลยใส่ตู้เย็น
โอเคแล้ว
ยังรอดอยู่บ่
ยังชิมหมูโลด ที่จะกินสุกบอกเขาแม่นะ
บ่รอดแล้ว
รอดรอด
บ่รอดบ่รอด
แล้วก็บอกกินด้วยนางคือ
เอาไว้
ปุ่นจะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียอะไรไว้ไปสองมาเนาะ
ดอกยาไม่ขนุ่มจ้ะ
ลุกไปนะลุกไปนะ
ไม่เอา
โอ้
ลุกกระตักอ่ะตี พี่น้ำอยู่กระติกพี่
ไปหลายบาทไม่ออกฤทธิ์แล้ว
ดอกไม่ค่อยเอาไป เอาไปให้สืบแพ้สืบแพ้เลย
เหมือนจะ
เอาพริกไม่เท่าเด้อยังบอก
เจ้าเจ้าก็เทือนแบบ
ถึงมาบ่เพชรกับบ่ได้เพชรแต่
ฟังมาหมา
บ่แซ่บได้แบบนี้ มันบ่แม่นว่าผิวขาวน่ะ
แบบเสื้อเอาผิด
ถึงมาก็อ่อนนะอันนั้น
หมกกระทิ้ว
ผิดแล้วกัน
กาเบียร์ไปปลูกทางข้างหน้า
ให้เอาจอกเขาไปจอกเล็กนะมาชาดอ่ะผู้เมน
จอกมึงเหรอ
เอาตัวเอาหอย
จ้ากระแสบเลยเดี๋ยวนี้นะ จ้ากระแสบบนเลยเดี๋ยวนี้
เอาไป
มันตัวนั้น
กินตัวไหนลูกกินตัวไหนมันสี่ลูก แม่มันบ่
เพิ่นก็ย่าบ่ทันหมู่เพิ่นก็พาเอาเห็ดเลยพุ่นน่ะหมอ
ลูกไปไว้ในท้อง
คันแม่นบ่ใช่หักกว่าหัน
ปลูกไว้
ไว้ไว้
เหรอ
ย่าบ่ทันมาพริกเด้สิว่า แจ้งพริกพวกนี้
มันไปลูก
เสียงซุปแอร์
มันหลุดลงคอ
แอร์
แย่นแอกนะ
มันเป็นหัวเนาะ
ลืมเอามาม่าให้ทำหน่อยจ้ะ
บางครั้งจะหัวควันเสียงดุอันนี้ ต้นสด
เห็นท้องเปล่าครับพ่อลูก
เดี๋ยวจุดเด้อ พี่มานั่งลงพี่มาพี่มานั่งลงพี่ ไป มานั่งมานั่งมาใครอยากกินนะ นั่งกัน นั่งลงนี่ นั่งลงนั่งใจแม่นี่
เป็นไง
นั่ง
ตอนเที่ยงกินยังวะตอนเที่ยงกินปลากินไก่
กินเนี่ยเบิดให้ยะอยากไก่กินไก่อยากเป็ดก็กินเป็ด อยากย่างเป็ดก็ย่าง
กินยังหรออยากเป็ดบอก ไม่ค่อยทุกคน
กินอะไรอยากเป็ดต้มไก่
ปลาบ่
ย่างเป็ดก็ย่าง
ยังไงใช่
เนี่ยแต่ว่า
หืม
ให้อยาก
ตอนแรกไม่ใช่หรอ
ตอนนั้นอันตอน
ตอนแรกกันย่างบอก ตอนเที่ยงกินปลาบอก
แต่
ปลามาก่อยป่ะรับถ้อยอ่ะ
ข้าวไทย
ถ้อย
ปลูกมัน
นั่นอยู่ว่าปลูกมัน
เขาไปซื้อ
รวงขึ้นมา ใครใครก็
เราบอกว่าให้คิดว่าไทยอย่างที่ก่อนจังลงไป เพราะว่าเขายังมาเลยปลูกเรียกเขายังทานมันอยู่ ยังทานมัน
กินสดแกงนะฮะ
โอ้สุดแกงน้ำมันบ่รู้กินแกงมันเทศนะ
ไม่เอาไหนเนาะ เอาแมงขนุนเนาะ ขนุนเนาะ
มันกดมัน
ยกขาละ
ให้ผลกระตะยังเลยอื่นน้อย
ไข่
นั่งนั่ง
คุกนะ
มันนู้นหน่อยมันโต
พอเข็มไปก็พอจะได้หา
อันนี้เราไปสองคนละ
น้องบอกคนนี้ งานสายงานครัวอยู่
บ่เห็นบ่น่าอีกหน่อย นี่บ่เห็น
เขายังเข้าบุญยังอะไรเขามันบุญเนี่ย
จ้าต้องนั่ง ตั้งหนักมาให้นะ เอาละหมดกินยัดจะกินโลกกินวิแล้วไปกินทางหน้าผาก
เออเห็ดเป็น ถ้าเห็ดเป็นขนาดทาง
คนใหญ่มาแล้วทุกคนลูกมาลูกก็ไปจิก้อยพนอนมาใหม่เลยได้หมอง พุ่นคนใหญ่มากเลยแบบ
ย้อนเกือบเที่ยงคืนแหละฟังหมอลำอ้อยอ้อยอยู่ไปหน่อย
พอละ ใช้หนักแล้วจ้ะ
เจ้าว่าคนเปิดอันฟังหมอลำคน
รองรับอยู่แล้ว รับฮะเป็นไง
กินน้ำบ่
เพชร
มันยังกินตีจังหน่อย
น้ำขอเคี้ยวบ่
พึ่งปากพึ่งหูดังโอ้ยหูดังก็พึ่งไปหูดังพ่องครับ นี่มันได้ครับแต่ว่า
แซ่บป่ะ
มันพึ่งพืชนะ
เดี๋ยวนะเออ <laughs> ไข่ ตื่นแต่เช้าแต่เสี้ยวแต่แท้ยันบุเห็น ยันบุเห็นเขากินมาม่าบ่
มือมันบ่ตื่นนะ
ตื่นทำนี่
อืม
บางทีก็ใกล้ทำนี่นะ
ก็8 โมง ไป
เออเขาลืมนั่งเลย ให้อยากกินมือบ่
เบิ่งแล้ว
น่าจะให้ ประมาณหกไห้อะ
ได้ไม่แรกขาไปเที่ยวที่นั่นเด้อ
ขาเป็ด
ได้
ไปเที่ยวไปคน
ที่ขาไม่ได้
ไปคนก็อยากกินอยู่
กินบะท้องเป็ดกันแล้ว
ย่างก็ได้บ่
เป็ดเป็ดขาวย่าง
ไปเคี้ยวต้มเถอะ มันจะคนมาหาบึ้
ไปเท้า
เอาเขา
เนี่ยเข้าไปเลยตัวหนึ่งนะ
ไอ้ดอกกิน
หยังที่แถวหยัง
มันบ่เคยอื่นเนาะ
โลกโลก
คนนี้มันบ่เคยอื่นจะคนมันหยำกินมันขายถึง ยากทุกอย่าง
ไข่ใช่ไหมใหญ่ๆนะ
กำลังหา
ยับยับ
ไม่ได้แม่กันบ่ได้
นั่งอยู่
ทำไปหรอค่อย
ยุบ
เอา
ไข่ได้ค่ะ
แซ่บเป็นขนมเลยแซ่บ แต่ตัวเลี้ยงตัวดู
ว่าถ้ากินมาม่ามันเด้งแล้วคือเลยถ้าเป็นหายมันเรือน่ะไม่ได้ไม่น่ะเนาะมันไปเห็นเขากินนะ
ตัวจะไปดันผ้าขาวที่เฮยเด้งดันผ้าขาว
นี่จังไม่
เออบ่เห็นลูกเลย
เลย
บ่เห็นลูกป้าป้า หมอดันไปบ่ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาหมอเออหมอ
ฮะเสือกัน
มันยังอ๋อ
โอ้ทุบพุงทุบพุง
เพื่อเสื้อพุ่งให้ไปลุงมึงเอ้ยพุ่งเที่ยวเนี่ย มันยังเป็นอยู่เนาะ
บ้ามันบ่ได้เหี่ยวเลยเด้อ
นี่หน่อยแต่ตัวจมได้นะ
เอ้ย
เอาดอกบาย เอาดอกบายสิ
ของแท้ เอาหายเฮ้ย ส่งเอา เอาว่าจอกเอื้อยมาก็เอามาส่งเหรอวะ
จะไปไทยนาบ่บัดนี้ลูก
ให้ได้บ่
เก็บกระโพดแล้วมาหา
เก็บหมูโคตรเก็บ
ไทยหน้าบ่ฮัม ไทยหน้าบ่ ไทยหน้าบ่
พอกันคลิปหนาพี่น้องขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาส้มเด้อ